นายหน้า TikTok วิธีโปรโมทโพสต์ บนคอมพิวเตอร์ง่ายๆ ลองทำตามนี้ สวัสดีครับนายตุ๊ก Infinity แปดแปด วันนี้จะพานายหน้า TikTok หรือว่าเพื่อนๆใน TikTok ทุกคนเนี่ยมาโปรโมทโพสต์กันนะครับ หรือว่าโปรโมทคลิปของเรานั่นเอง ง่ายๆนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ตัวเว็บไซต์นะครับของเปิดตัว Google Chrome ขึ้นมา หรือจะ Safari หรืออะไรของเพื่อนๆกันแล้วแต่เนี่ย แล้วก็พิมพ์เลย นะครับ tiktok dot com แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราได้หน้านี้มา ให้เราคลิกเลือกเลือกไปที่เข้าสู่ระบบ เข้าสู่ระบบมี สอง จุดนะครับ จุดตรงนี้ กับจุดตรงนี้ จุดไหนก็ได้จุดหนึ่งอ่ะ คลิกเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเขาจะให้เรานะครับสแกน คิว อาร์ Code หรือใช้เบอร์โทรศัพท์อ่ะผมใช้เบอร์โทรศัพท์ผมก็เลือกเบอร์โทรศัพท์คลิกครับเอาเบอร์โทรศัพท์ใส่เข้าไป เสร็จแล้วนะครับกดส่งเพื่อรับรหัส โอ ที พี นะครับหกหลัก ก็จะมีข้อความแจ้งเตือนส่งมาในเป็น เอส เอ็ม เอส ในมือถือเรานะครับอ่ะทีนี้อันเนี้ยเขาจะให้เราลากลากมาให้ตรงนะครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนแบบนี้ เพราะว่าเขาต้องการป้องกันสแปมเนาะป้องกันสแปมอ่ะถ้าตรงปุ๊บมันจะผ่าน ถ้าไม่ผ่านเนี่ยก็รอ อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยรหัสมันจะมาแล้วนะครับ เห็นไหมนี่หกสิบวินะก็ประมาณหนึ่งนาทีนะครับอ่ะเสร็จแล้วกดเข้าสู่ระบบเลยอ่ะเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ระบบก็จะพาของเราเราเข้ามาหน้าหลักของ TikTok ทีนี้พอเราเข้ามาหน้าหลักตรงนี้เนี่ยเราสามารถคลิกดูที่โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะครับได้เลย หรือเราจะคลิกจากตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้นะครับจะเป็นเมนู พอเราเอาเมาส์มาวางจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเต็มเลย เราเลือกดูโปรไฟล์ตรงนี้คลิกครับ ข้างล่างไม่ต้องไปสนใจมันนะ ทีนี้การโปรโมทจะมีวิธีให้เราโปรโมทได้ สอง แบบ แบบที่ หนึ่ง คือโปรโมทจากเมนูตรงนี้นะครับ กับคลิกเข้าไปที่ตัวคลิปวิดีโอแล้วโปรโมทได้เลย ทีนี้การจะโปรโมทนะครับ ผมจะโปรโมทโดยการใช้เหรียญใน TikTok อ่าหลายๆคนเติมเหรียญไม่เป็นนะครับ วิธีการเติมเหรียญก็ไม่ยากครับ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ตรงนี้ เห็นไหมเสร็จแล้วมันจะมีคำว่ารับเหรียญครับ คลิกเข้าไปเลย ตรงนี้เติมเหรียญสังเกตว่าเหรียญตรงนี้มันจะถูกกว่าเยอะมากเลยเห็นไหมครับเนี่ยสามสิบ ยี่สิบหกบาทได้เจ็ดสิบเหรียญ ถ้าเราเติมใน ใน App Store หรือ Play Store มันจะแพงมากเลยนะ หกสิบ เหรียญต้อง สามสิบ กว่าบาท เห็นไหมครับ แพงมาก เราเลือกเติมเองได้นะ เราอยากเติมสัก สาม สี่พัน สองหมื่น ห้าหมื่น อะไรเงี้ยนะครับ เติมได้เลย มีเงินเท่าไหร่เติมตามนั้น สมมติผมเติม สามสิบเจ็ด บาท ผมเลือก สามสิบเจ็ด บาท สามสิบเจ็ด บาทเนี่ยก็จะโปรโมทโพสต์ได้ประมาณ หนึ่ง โพสต์เนาะ อ่า ในราคา สามสิบ บาท แบบเพิ่มยอดวิว เดี๋ยวจะพาไปโปรโมท ทีนี้การเติมเงินก็กดตรงเติมเงินเลย พอเรากดเสร็จแล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆมันจะมีให้เราเลือก เราจะเลือกจ่ายผ่านอะไร จ่ายได้หมดเลยนะ ตามที่เขามีให้ครับเนี่ย ตรงเนี้ยพร้อมเพย์บัตรเครดิต True Money อ่า การโอนเงิน หรือจะพร้อมเพย์ ผมเลือกจากพร้อมเพย์นะ พร้อมเพย์ พร้อมเพย์คืออะไร พร้อมเพย์ตรงนี้ก็คือเราจะได้ คิว อาร์ Code มา อ่ะ ลองดูนะ ชำระเงินตรงนี้นะครับ อ่ะ จะได้ คิว อาร์ Code มา เราเอา คิว อาร์ Code ไปสแกนนะครับ ที่แอป หรือว่าเราใช้ เราใช้มือถืออยู่ เราเอามือถือสแกนเลย เงินก็จะเข้าให้เราเลยโดยอัตโนมัตินะครับ อ่า อันนี้เป็นเว็บของ TikTok ไม่ต้องกลัวนะ อ่ะ ผมกดปิดไป อันนี้สมมติผมเติมแล้ว นี่ผมเติมมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ต่อมานะครับ ผมจะกดไปหน้าหลักต่อ เอาเมาส์มาจิ้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ Home นี่นะครับ ดูโปรไฟล์ หรือจริงๆแล้วเนี่ย มันมีวิธีการเข้าหลายอย่างเนาะเพื่อนๆผมก็พยายามจะบอกหลายๆจุดมันเข้าได้ถ้าเราจะเข้าไปโปรโมทเนี่ยเราเข้าจากการโปรโมทโพสตรงนี้ได้เลยอ่ะคลิกนะโปรโมทโพสอ่ะทีนี้พอมาหน้านี้อันนี้ผมไปผมเปลี่ยนเปลี่ยนคลิปนะครับเพื่อนๆเราเราสามารถเปลี่ยนคลิปได้นะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนทีนี้เวลาโปรโมทเนี่ยมันจะมีสองแบบตอนนี้ที่หลายๆคนเขาโปรโมทกันก็คือจะโปรโมทแบบรับยอดขายนะครับก็คือการซื้อสินค้าที่มีมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยวิธีการเริ่มต้นนะครับเขาจะเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยสิบบาทหนึ่งร้อยสิบบาทนะตรงนี้เพื่อนๆดูตรงลูกศรนะครับคลิกเข้าไปครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนะครับลด เห็นไหมขั้นต่ำเขาจะเขียนเลยว่าหนึ่งร้อยสิบบาทนี่เลยหนึ่งร้อยสิบบาทแบบนี้นะครับ confirm อ่ะอันนี้คือผมมาเลือกแค่นี้ก่อนแต่ว่าในระบบของ TikTok เนี่ยเขาจะบอกเลยว่าถ้าคุณอยากได้ยอดขายของสินค้าตัวนี้เนี่ย คุณจะต้องเติมเงินเข้าไปเท่าไหร่ครับเจ็ดร้อยเก้าสิบบาท แต่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยมันก็ไม่ได้การันตีนะอันนี้ผมบอกก่อนเลยเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะ test ad ผมแนะนำว่าให้ test ad ที่ราคาเท่านี้ นะครับแล้วลองดูเลยหกชั่วโมงครับหกชั่วโมงถ้าคลิปวิ่งขายมียอดขาย อ่าคุณอาจจะเปิดเอาไว้ต่อ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มียอดขายคุณไม่ต้องเปิดทีนี้ส่วนใหญ่เทคนิคของการโปรโมทของผมคือผมจะโปรโมทแบบ boost ผู้อ่า boost บัญชีก่อน boost บัญชีตรงนี้นะครับอ่ะ boost บัญชีซึ่งมันจะถูกกว่าการ boost บัญชีนะครับจะมี สามแบบแบบที่หนึ่งก็คือ เพิ่มผู้เข้าชมวิดีโอนะครับยอดเข้าชมวิดีโอ สอง เพิ่มผู้ติดตามใครอยากเพิ่มผู้ติดตามก็มาเลือกเพิ่มผู้ติดตามตรงนี้นะครับแล้วก็สามเพิ่มรายละเอียดส่วนใหญ่ผมจะเลือกอันข้างบนเป็นหลัก เพิ่มผู้เข้าชมตรงนี้ นะครับทีนี้ถ้าเราโปรโมทเพื่อ อันนี้คือถ้าเราโปรโมทเพื่อ เพื่อขายโปรโมทเพื่อขายเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเราจะต้องมาดูมันมีโปรโมทเพื่อขายแล้วเราก็ scope ด้วยนะนะครับกระเป๋านักเรียนเนี่ยจะเป็นใครแม่และเด็กอ่าสมมติเป็นแม่และเด็กผมก็จะโปรโมทเลือกนะครับตรงนี้ create you นี่เลยอันนี้เลยนะให้เพื่อนๆเลือกอันนี้ นะครับหรืออันนี้ TikTok เขาเลือกให้หรือบางคนบอกจะให้ TikTok เลือกให้แต่ว่าถ้าสินค้ามันเป็นสินค้าที่เฉพาะเจาะจงผมมองว่าคนเลือกซื้อมันจะเลือกซื้อเพียงแค่เฉพาะเจาะจงอ่ะอันนี้สมมุติว่าผมจะเลือกแม่และเด็กผมจะต้องเข้ามา create ใหม่ตั้งกลุ่มใหม่ เขาให้เราตั้งกลุ่มเป้าหมายใหม่ได้เห็นไหมครับอันนี้ก็คือผมมติว่าผมจะใช้คำว่ากระเป๋าพิมพ์ไปเลยครับเราโปรโมทเรื่องอะไรเราเราพิมพ์เข้าไป นะครับเราได้ดูว่าอ๋ออันนี้กระเป๋า อ่าแม่เด็กกระเป๋านะอันนี้กระเป๋านะตรงนี้เขาจะมีเรื่องของอายุใช่ไหมครับเพศและอายุอ่ะกดครับ edit เห็นไหมผมเลือกผู้หญิงอย่างเดียว แม่และเด็กแม่อยู่ในวัยไหนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประมาณนี้ครับสอง สอง สองยุอายุนี้ใช่ไหมสองอายุนี้ส่วนใหญ่จะประมาณนี้ครับที่ซื้อ อ่ะผมจะ scope ประมาณนี้ แล้วส่วนใหญ่ก็คนก็จะดูก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อให้ ad ad อาจจะแพงขึ้นแต่ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้น หรือบางคนบอกฉันจะเลือกมากขึ้นกว่านี้ก็ได้อ่ะสิบแปด ปีก็ได้หรืออย่างนี้อ่ะจะเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็กดนะเราได้อายุมาแล้ว ต่อมาตรงนี้เป็น location location เนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นแค่ในไทยอยู่แล้วเนาะไทยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นในไทยอยู่แล้วเห็นไหมประเทศไทยอยู่แล้ว บางทีเราก็ไม่เลือกนะ เราพิมพ์ประเทศไทยมันขึ้นไหมมันก็ไม่ขึ้นให้เราเห็นไหมแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษล่ะเห็นไหมมันก็ไม่ขึ้นนะเพื่อนๆตรงเนี้ย location เนี่ยเพราะฉะนั้นตรง location เนี่ยตรงเนี้ยมัน in ไทยอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องมาสนใจก็ปล่อยในไทยไป ทีนี้ตรงนี้นะครับเรื่องของตัว in interest interest ก็คือกลุ่มเป้าหมาย อันนี้กลุ่มเป้าหมายนะนี่นะครับอ่ะเลือกกลุ่มเป้าหมายครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยผมเลือกการศึกษาเนาะอย่างเงี้ยครับทีนี้กระเป๋าของเราเนี่ยสามารถใช้ในการเดินทางได้บริการเงินเว็บร่างกาย เทคนิคการใช้ไฟฟ้าท่องเที่ยวเครื่องครัวในครัวสัตว์เลี้ยงแบบปั๊บปรุงบ้านอ่า การแต่งกายข่าวสารธุรกิจเกม เกี่ยวกับชีวิตอาหารเครื่องดื่มกีฬาเห็นไหมเนี่ยมันบางอย่างเนี่ยมันมันเฉพาะเจาะจง ผมก็จะเลือกประมาณนี้อ่าการศึกษากับ แม่และเด็กนี่นะการศึกษาและแม่เด็ก ความสวยความงาม ก็ไม่มีท่องเที่ยวได้ไหมอ่ะการท่องเที่ยวก็ได้นะกระเป๋าอันนี้เราสามารถเดินเดินทางท่องเที่ยวได้อ่าเห็นไหมผมเลือกแค่สามตัวนี้ save ไป ถ้าเราอยากแก้ไขล่ะ ก็กดเข้าไปแก้ไข อันนี้อันนี้ก็คือ interest คือกลุ่มเป้าหมายนะอย่าลืมนะครับ ตามเมาส์ที่ผมชี้เลยนี่ แล้วก็กดเข้ามาเลือกเพิ่มได้ กดออกได้ แล้วก็กด save ไป แบบนี้เสร็จแล้วก็กด save เลย เราได้กลุ่มเป้าหมาย อันนี้คือเราโปรโมทเพื่อขายสินค้านะ เลือกเลยว่าคุณจะปล่อยให้ตั้งเองหรืออะไร ซึ่งเดี๋ยวจะสอนเรื่องของการ boost เพิ่มผู้ติดตามให้ด้วยนะ เอาแบบคลิปเดียวแล้วก็คือจบเลย โอเคไหม แต่ถ้าเกิดว่าใครจะแยกเดี๋ยวมาสอนแยกอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยงบประมาณเห็นไหมพอเรามาเลือกกลุ่มเป้าหมายเนี่ย พอเราเลือกกลุ่มเป้าหมาย ถ้าเราเลือกแล้วเราอยากแก้เนี่ยกลุ่มเป้าหมายอื่นได้นะเห็นไหมในนี่คือกลุ่มเป้าหมายที่ผมตั้งเอาไว้นะ ผู้หญิงเพศอะไรเงี้ย แต่นี่ผมเลือกกระเป๋าไว้ผมก็จะเอาเฉพาะกระเป๋า เพราะว่าผมมีจำกัด กลุ่ม อ่ะเสร็จแล้วตรงนี้เหมือนเดิมผมจะเลือกที่ สามสิบ บาทเห็นไหมตรงนี้มันเลือกขึ้นเลื่อนลงได้นะครับไอ้เมาส์เนี่ยหรือว่าเราจะ เราจะเข้ามาพิมพ์เอาก็ได้นะคลิกพิมพ์เอานะลบไปเลยครับ สามสิบ บาท เลือก confirm สามสิบ แต่ระบบเขาแจ้งเตือนว่าอะไรครับ ถ้าเราอยากให้เข้ากลุ่มเป้าหมายต้องใช้ สองร้อยสี่สิบสาม บาท แปลว่าในอนาคตเนี่ยตัวสามบาท สามสิบ บาทเนี่ยเราน่าจะไม่ได้แล้ว ต่อไปจะต้องใช้เงินหลักร้อยขึ้นไป ถึงจะมีค่าการเห็น ถ้าเหรียญเราพอเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะเป็นศูนย์แต่ถ้าเหรียญเราไม่พอสมมตินะ สมมติเราเราตั้งมาเท่านี้ ผมตั้งเข้ามาสักเนี่ยเห็นไหมถ้าเหรียญไม่พอมันจะขึ้นมาว่าตอนนี้เราขาดเหรียญเท่านี้ เราก็จะต้องไปเติมเหรียญให้มันมากกว่า อ่า เห็นไหมเพราะตรงนี้มันดูจากเหรียญนะครับ อ่านดูจากตรงนี้นะคลิกดูนะครับ ตรงไพ่เห็นไหมนี่ ตรงนี้เขามีเหรียญมีอะไรยังไง ถ้าเราอ่านภาษา ไทยอ่าภาษาอังกฤษไม่ออก ให้เรากดคลิกขวาครับ แล้วให้เรากดตรงคำว่าแปลเป็นไทย นี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะแปลให้เรานี่เลยเห็นไหมครับ ตรงนี้อ่าหลายๆคนเนี่ยอันนี้ง่ายขึ้นแล้วเห็นไหมครับ ถ้าเราแปลเป็นไทยได้นะครับนี่ถ้าเรากดเข้าไปแก้ไขนะ เห็นไหมเมื่อกี้นี้นี่อันนี้มันก็บางทีมันก็ไม่แก้ให้เราเนาะไม่เป็นไรอ่ะ กดย้อนมาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แปลนะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะได้ไม่เพี้ยน บางทีพอเราไปกดแปลภาษาแล้วมันเพี้ยนนะครับ อ่ะผมก็เลือก สามสิบ บาทแบบนี้ ผมเพื่อโปรโมทอยากลอง test ดูว่า หก ชั่วโมงเนี่ยในการ boost view เนี่ยเป็นยังไงอ่ะผมก็จะโปรโมทแบบสตาร์ทเลยอ่ะกดสตาร์ทไปไม่ยากนะครับ ขั้นตอนมีประมาณแค่นี้เองอ่ะทีนี้ก็รอ ทีนี้ก็รอ ทีนี้เสร็จแล้วถ้าเราอยากโปรโมทแบบ boost ผู้เข้าชมอ่ะเมื่อกี้เรา boost ผู้เข้าชมวิดีโอถ้าเราอยากโปรโมทแบบเพิ่มผู้ติดตามทำยังไงนี่ครับ dashboard กดตรงคำว่า dashboard เลย แล้วเราสามารถที่จะเลือกคลิปได้อ่ะนี่นะ dashboard นี่ก็จะเป็นของเราเลย เราจะเห็นว่ามีคลิปอยู่ตรงนี้ทั้งหมด อันนี้ dashboard ตรงนี้ก็คือคลิปที่เรา เลือกโปรโมทไปแล้วนะครับ รอดำเนินการเห็นไหม รอดำเนินการอยู่อยู่ระหว่างการตรวจสอบเมื่อกี้เราเพิ่งโปรโมทไป มันจะมีตัว ให้เราตรวจสอบเห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ดำเนินการอยู่นี่ผมก็ยิง ad ตัวนี้อยู่ก็ ดำเนินการอยู่ เสร็จสิ้นไปแล้วเท่าไหร่ปิดไปนะครับ หรือว่าไม่เพียงพออะไรเงี้ย เราจะสามารถเลือกดูได้หมดนะครับ ตรง dashboard นะเนี่ยพอเรา ดำเนินการถ้าผ่านแล้วนะครับ ถ้าผ่านแล้วตรงนี้ถ้าผ่านแล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เห็นว่ามีโปรเอ่อมีคลิปอันไหนกำลัง อันนี้มันยังรออยู่นะครับ ต้องรอให้มันเสร็จก่อน หรือถ้าเราอยากโปรโมทซ้ำก็โปรโมทซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมโปรโมท again ก็คืออีกครั้งหนึ่ง ได้เลย เห็นไหมครับ อ่ะทีนี้อันนี้คืออะไรไมอ๋อมันจะมีเรื่องของการไอ้นี่ด้วยนะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับอ่ะทีนี้ดูตรง create create คืออะไรอ่ะ create ตรง create ตรงนี้เนี่ยถ้าเราตรง create ตรงเนี้ยถ้าเราต้องการ boost post นะครับ ที่เป็นแบบเพิ่มผู้เข้าชมนะ อันนี้ก็คือเราเลือกได้นะนี่เลือกคลิป ตรงที่ผมเอามาไปคลิกเมื่อกี้นะ มันจะมีคลิปวิดีโอทั้งหมดที่เราทำเนี่ยไล่เรียงลงมาเห็นไหมครับ ไล่เรียงลงมาให้เรา เราสามารถที่จะเข้ามาดูมีการคอมเมนต์มียอดวิวมีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถ โพสต์ได้ สมมติว่าเอ้ยผมอยากให้ผมอยากโปรโมทคลิปตัวนี้นะครับ เป็นการให้ความรู้เรื่องของการใช้สินค้าแล้วกันนะ ผมก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะโปรโมทปั๊บ เราก็จะได้โพสต์มาแบบนี้ แล้วเราเลือกแบบเพิ่มผู้ติดตาม แบบนี้นะ เราต้องการให้มีคนเข้ามาติดตามช่องเราเพิ่มเติม เราก็โปรโมทแบบเพิ่มผู้เข้าชมเลย แบบนี้เห็นไหมครับ เราก็จะได้ผู้เข้าชมเข้ามา อ่ะแต่ตอนนี้เหรียญผมไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเติมต้องไปเติมเหรียญก่อน ตอนการโปรโมทผู้เข้าชมเนี่ยเพื่อนๆ ตรงนี้สังเกตไหมว่าระบบเขาจะมีขึ้นมาให้เราแบบนี้เห็นไหมอันนี้ผมเลือกผู้เข้าชมนะ ผมจะเลือกเรื่องของ cus อ่า custom อ่า promotion นะครับ กดเลย custom promotion เห็นไหมตรงนี้เราจะเลือกได้นะครับ ก็เหมือนเดิมจะตั้งกลุ่มเป้าหมายแบบไหน จะให้คนทั้งหมดเข้ามาดูไหม ถ้าเราให้ TikTok เลือกให้ ส่วนใหญ่แล้วการโปรโมทแบบ boost ผู้เข้าชมเนี่ย หรือว่าเพิ่มผู้ติดตามเนี่ย ผมจะ ผมจะ ปล่อยให้ TikTok เลือกให้ ผมจะไม่ผมจะไม่ไอ้นี่เลยนะครับ ผมจะไม่ตั้งแล้วก็ จำนวนอ่า อันนี้คลิกดูนะไม่มีเรียบร้อยโอเคนะครับ ผมคลิกดูเฉยๆอ่ะทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างเลื่อนลงมาข้างล่างนะดูตามเมาส์เลื่อนมาข้างล่าง ตรงนี้การ boost ผู้ผู้เข้าชมเนี่ยหรือว่า boost เอ่อไม่ใช่ boost boost ผู้ติดตาม boost ผู้ติดตามเราก็ตั้ง สามสิบ บาทได้เห็นไหมครับหนึ่งวันนะครับจะมีคนเห็นจะมีอาจจะมีคนติดตามเรา สองร้อยสามสิบเก้า คนจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คนก็ได้ อันนี้ก็ไม่แน่เสมอไป หรือบางทีเราอาจจะไปหาคลิปที่มันกลางๆมากกว่านี้ นะครับ บางทีคลิปบางอย่างที่เราจะโปรโมทเนี่ยมันเจาะจงเกินไป ก็ก็ก็อาจจะไม่ดี เราอาจจะไปหาคลิปที่แต่มันได้หมดนะ ผมมองว่าถ้าเราอยากขายสินค้ารุ่นนี้ สินค้าตัวนี้แล้วเราอยากโปรโมทเพิ่มผู้ติดตาม เราก็เลือก แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปโปรโมทอันอื่นนะทำยังไงอ่ะทีนี้ วิธีเลือกแบบนี้บางทีมันลำลำลำบาก เราย้อนเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ อันนี้ผมเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์นะ บางทีมันเราไม่อยากโปรโมทคลิปนี้เนาะ เราอยากโปรโมทคลิปอื่นเพื่อ boost ผู้ติดตาม คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะเพื่อนๆอ่ะเราก็มาหาเลยครับว่าเราต้องการ boost ผู้ติดตามอันไหน อย่างบางคลิปเนี่ยเราแบบเราให้ความรู้คนเอาไว้ แล้วเราอยากให้คนมาติดตามเราเพิ่มเติมอ่ะผมเลือกจากคลิปนี้แล้วกัน สมมติว่าเราอันเนี้ยโอ้คลิปกลางมากเลย เราทำแค่คลิปกลางๆมากเลย แล้วไม่มีคนดูเราเลือกโปรโมทผมเลือกโปรโมทนะ คือบางทีอ่ะคลิปที่เราเลือกเนี่ยเราต้องเลือกดูด้วยว่าเราจะโปรโมทคลิปแบบไหนอย่างไร อันนี้คือเราต้องการ boost view อันเนี้ยการ boost view สำหรับเหมาะสำหรับใคร การ boost view เหมาะสำหรับคนคนใหม่ที่ต้องการเพิ่มผู้ติดตามให้ครบ หนึ่งพัน ผมไม่แนะนำให้ไปแลกเพื่อนนะครับอ่ะเสร็จแล้วก็กด custom นะครับโปรโมทเห็นไหมมันจะมีให้เราเลือกตลอด อันนี้ผมก็จะปล่อยว่างเลย ปล่อยว่างเลยนะครับ เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้ามาเก็บคูปองได้ จริงไหมเสร็จแล้วเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้ผมก็เลือก สามสิบ บาท หนึ่งวัน เห็นไหมทีนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมสังเกตคลิปนะ คลิปอันนี้มันมียอดวิวดีอยู่แล้ว พอเราโปรโมทปั๊บนี่คนเข้ามาขนาดนี้ ถ้าเราอยากให้มีผู้ติดตามเพิ่มไวเอ่ออันนี้ ห้าสิบ บาท สามสิบ บาทเท่าไหร่ สามสิบ บาทอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้าอ่ะสองร้อยสามสิบเก้า ถ้าเราต้องการให้คนผู้ติดตามไวขึ้น ก็ใส่ไปเลยครับ สัก สองร้อย สองร้อย นะ สองร้อย ครับ ถ้าเรามีงบ สองร้อย สังเกตนะ สองร้อย นี่เรามีผู้ติดตาม หนึ่งพัน ประมาณ หนึ่งพัน คนเลย วันเดียวอาจจะมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน คนไวก็ได้นะ ไม่แน่ แต่วิธีนี้ถ้าเราโปรโมทคลิปช่องเราเองแล้วเราจะไปเปิดทำในหน้าเนี่ยมันจะได้เลย มันจะได้เลยนะครับแต่แต่ถ้าไปลากแลกเพื่อนเนี่ยมีผู้ติดตามครบ หนึ่งพัน ไวภายใน เจ็ด วันมันไม่สามารถที่จะทำได้ไง แต่แล้วตรงนี้เนี่ยพอเราเติมเงินอ่ะ เติมเงินเสร็จทำเลือก ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไร อย่างที่บอก boost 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 ผู้เข้าชมเนี่ย ปล่อยให้ TikTok เลือกเลย อ่าโอเคไหมแล้วเรากด play ไปได้เลยอ่ากด play ไปได้เลยนะครับอ่าแค่นี้ผมย้อนออกมาเข้าใจยังอันนี้คือจบแล้วนะ เรียบร้อยหมดแล้วนะทีนี้ย้อนมาที่แดชบอร์ดอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวมาดูซิว่าที่เราโปรโมทเมื่อกี้มันผ่านหรือยังนะครับ กดเข้ามาดูตรงดำเนินการต่อดำเนินการต่อเห็นไหมครับผ่านแล้ว ตอนนี้เนี่ยผ่านเรียบร้อยหมดแล้วทีนี้เดี๋ยวก็รออยู่ระหว่างการดำเนินการไม่มีแล้วนี่ก็สะดวกดีนะครับใครมีข้อสงสัยอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ฝากติดตามช่องตุ๊ก Infinity แปดแปด ด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ